ภัทรนิษฐ์เด่นล้ำพัฒนา พักแด่องค์ราชายิ่งแล ดีพันเศรษฐกิจพา รักพ่อพอเพียง ดอนถิ่นสุขยืนแท้ ทั่วท่วนทุกแดน
ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ว่าที่ร้อยเอกภัทรนิษฐ์ ภักดีพันดอน เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า การศึกษา ระดับมัธยมศึกษา จบการศึกษาที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล รุ่นที่ แปดสิบห้า ร่มเก้า สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ รุ่นที่ ยี่สิบสี่ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รุ่น หนึ่ง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ระดับปริญญาโท เทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รุ่น พเก้า สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ประกาศนียบัตรบัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี รุ่น สอง พิเศษ ประกาศนียบัตร หลักสูตรธรรมาภิบาล จากสถาบันพระปกเกล้า รุ่นที่ ห้า ประกาศนียบัตร หลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคง จากสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ รุ่นที่ เจ็ด กำลังศึกษา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต วิชาเอก การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รุ่นที่ สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การรับราชการ อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนวังปลาป้อมวิทยาศึกษา อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพู สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านโนนม่วง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู สองพัน พันห้าร้อยสี่สิบห้า รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดดินจี อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผู้อำนวยการโรงเรียนซำขอนแก่นวิทย์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผู้อำนวยการโรงเรียนกุศเทียนวิทยาคาร อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยเกิ้งพิทยาคาร อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตลอดระยะเวลาในการรับราชการ ได้ประพฤติปฏิบัติตนถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย การตรงต่อเวลา การปฏิบัติตามกติกามารยาทของสังคม ยึดคติ จงปฏิบัติต่อผู้อื่น ดังเช่นที่คุณปรารถนาให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อคุณ การปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของกฎหมาย การเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม รักษาผลประโยชน์ของทางราชการเป็นที่ตั้ง อุตสาหะอดทน ประหยัดมัธยัสถ์ ซื่อสัตย์สุจริต อุทิศเวลาเพื่อทางราชการ มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และยึดมั่นการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม มีความวิริยะอุตสาหะ ขยันหมั่นเพียร มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาวิชาชีพ เป็นผู้ที่มีการศึกษาค้นคว้าและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย เป็นที่ประจักษ์ อาทิ เข็มเชิดชูเกียรติ ผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการปฏิบัติตน การปฏิบัติงาน และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน รางวัลสุดยอดครูดี ครูดีมีทุกวัน รางวัลครุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นที่ประจักษ์ชัด รางวัล เอ็ม โอ อี Awards สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลพระพฤหัสบดี จากครุสภา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่เชิดชูเกียรติยิ่ง จตุรถาภรณ์ช้างเผือก ตริตาภรณ์มงกุฎไทย ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เหรียญจักรพรรดิมาลา เป็นต้น ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ สายงานบริหารการศึกษา ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ใช้รูปแบบแนวทางการจัดการบริหาร โดยใช้หลักการรวมใจเป็นหนึ่ง เอส ยู เอ็ม Model ในการพัฒนาโรงเรียน ใช้วงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ เป็นเครื่องมือหลักในการบริหารงานและติดตามปรับปรุงพัฒนาจัดการศึกษาให้บรรลุเป้าหมาย จัดทำรายงานการประเมินโครงการ สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียน และรูปแบบการนิเทศ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งประกอบด้วย P Plan การวางแผน U Unity Goal การมีเป้าหมายเป็นหนึ่ง P Professional Act การปฏิบัติพัฒนาสถานศึกษาแบบมืออาชีพ O Observe การสังเกต R Reflect การสะท้อนผล E Evaluation การสรุปผลและประเมินผล และได้มีการเผยแพร่ผลงานทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ครูบ้านนอก ดอท คอม เว็บไซต์สถานศึกษา และเว็บไซต์อื่น ๆ บริหารจัดการได้ทันต่อเหตุการณ์ในยุคปัจจุบัน ส่งเสริม สนับสนุนบุคลากรสร้างนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เป็นผู้นำทางวิชาการในระดับต่างๆ ด้านที่ สาม ผลการปฏิบัติงาน ผลการพัฒนาคุณภาพในการบริหารจัดการสถานศึกษา ผลการพัฒนาที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ เกินกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด สอง ปีการศึกษา ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ตามหลักสูตรสูงขึ้นทุกข้อ สอง ปีการศึกษา มีผลการประเมินคุณภาพภายนอกด้านผู้เรียน ทุกมาตรฐานอยู่ในระดับดี ผู้เรียนมีการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ สามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ศึกษาต่อหรือประกอบอาชีพได้ ผลการพัฒนาที่เกิดกับสถานศึกษา ผู้บริหารหรือสถานศึกษาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในระยะ ห้า ปี ดังนี้ หนึ่ง โล่ประกาศเกียรติคุณ การดำเนินการจัดการโครงการ พัฒนาแนวทางหรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สอง โล่รางวัลสถานศึกษาที่มีการพัฒนาแนวทาง หรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา สาม รางวัลชนะเลิศ โครงการสมุนไพรไล่ยุง ด้วยความร้อนจากหลอดไฟ สี่ สถานศึกษานำร่อง การพัฒนาแนวทาง หรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ห้า รางวัลผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ หก โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ระดับมัธยมศึกษา เจ็ด รางวัลเชิดชูเกียรติสถานศึกษา ที่ได้รับผลการประเมิน ไอ ที เอ คะแนน เก้าสิบสองจุดแปดเก้า ระดับ เอ แปด รางวัล เอ็ม โอ อี Awards สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เก้า รางวัลเชิดชูเกียรติ เสมาปปส โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สิบ ผู้ควบคุมทีมรางวัลชนะเลิศ มวยไทยสมัครเล่นกีฬาเยาวชนแห่งชาติ สิบเอ็ด ผู้ฝึกสอนมวยสากลสมัครเล่นระดับชาติ สิบสอง หลักสูตรธรรมาภิบาลสพทโรงเรียนสุจริตรุ่นที่ห้า สถาบันพระปกเกล้า สิบสาม หลักสูตรสจวสพทรุ่นที่เจ็ด สถาบันจิตวิทยาความมั่นคง สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ สิบสี่ หลักสูตรผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ รุ่นที่สี่สิบ สิบห้า รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้บริหาร สิบหก ผู้ขับเคลื่อนสถานศึกษานำร่อง การพัฒนาแนวทางหรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ สิบเจ็ด โล่ผู้บริหารยอดเยี่ยมในการขับเคลื่อนพัฒนาแนวทาง ยกระดับคุณภาพทางการศึกษา สิบแปด รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา ในการเป็นแบบอย่างที่ดี ในด้านการปฏิบัติตน การปฏิบัติงาน และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน สิบเก้า รางวัลครุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตน ตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นที่ประจักษ์ชัด ยี่สิบ รางวัลพระพฤหัสบดี ยี่สิบเอ็ด โล่เลขานุการกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ยี่สิบสอง โล่รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ยี่สิบสาม รางวัลครุสภา ยี่สิบสี่ รางวัลพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียน ระดับดีเยี่ยม ผลที่เกิดกับสถานศึกษา โล่ประกาศเกียรติคุณ การดำเนินการจัดโครงการ พัฒนาแนวทางหรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โล่รางวัลสถานศึกษาที่มีการพัฒนาแนวทาง หรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา รางวัลชนะเลิศ โครงการสมุนไพรไล่ยุง ด้วยความร้อนจากหลอดไฟ รางวัลสถานศึกษานำร่อง การพัฒนาแนวทางหรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา รางวัลผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ รางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ระดับมัธยมศึกษา รางวัลเชิดชูเกียรติสถานศึกษาที่ได้รับผลการประเมิน ไอ ที เอ คะแนน เก้าสิบสองจุดแปดเก้า ระดับ เอ ผลที่เกิดกับครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาวกุลจิรา นันดี ได้รับรางวัลเสมาปปส นายประวัติบุญแจ่ม ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สอน ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ หลายกิจกรรมได้แก่ กิจกรรมการแข่งขันการสร้างอุปกรณ์เพื่อให้บริการ กิจกรรมคีตะมวยไทย กิจกรรมโครงงานอาชีพ กิจกรรมขับร้องเพลงสากล กิจกรรมการประกวดหนังสือเล่มเล็ก กิจกรรมขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง กิจกรรมการประกวดดนตรีประเภทเครื่องลม นายจิรเดช สุวรรณพรหม ได้รับรางวัลผู้ฝึกสอนรางวัลชนะเลิศมวยไทยสมัครเล่น รางวัลผู้ฝึกสอนนักเรียนรางวัลชนะเลิศวูซูประเภทประลองยุทธ ผู้ฝึกสอนนักเรียนรางวัลชนะเลิศกีฬามวยไทยของกีฬานักเรียนนักศึกษา รางวัลผู้ฝึกสอนรางวัลชนะเลิศมวยไทยสมัครเล่น ผู้ฝึกสอนรางวัลชนะเลิศกีฬามวยไทยของกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพทุกด้าน มีผลรางวัลต่างๆ ดังนี้ นักเรียนได้รับเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันการสร้างอุปกรณ์เพื่อให้บริการ สาม รางวัล กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง สอง รางวัล กิจกรรมคีตะมวยไทย กิจกรรมประกวดโครงงานอาชีพ สอง รางวัล กิจกรรมประกวดหนังสือเล่มเล็ก รางวัลชนะเลิศวูซู ประเภทประลองยุทธ สาม รางวัล รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยม หนึ่ง รางวัล นักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด หนึ่ง รางวัล รางวัลชนะเลิศฟุตบอลหญิง ผลงานทางวิชาการที่นำเสนอเพื่อขอรับการประเมิน เสนอผลงานทางวิชาการจำนวนสองเรื่อง ดังนี้ หนึ่ง ชื่อผลงาน รายงานการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียน สอง ชื่อผลงาน รูปแบบการนิเทศเพื่อพัฒนาสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ผลงานการพัฒนาที่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง และขับเคลื่อนด้วยการรวมใจเป็นหนึ่ง ทำให้โรงเรียนที่อยู่ภายใต้การบริหารงานของว่าที่ร้อยเอกภัทรนิษฐ์ ภักดีพันดอน เป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐาน ผู้เรียนมีคุณภาพทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา มีความรู้ความสามารถ เปี่ยมคุณธรรมจริยธรรม ดำเนินชีวิตที่เป็นสุขได้ตามที่สังคมมุ่งหวัง โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ผู้บริหารมืออาชีพ มีวิสัยทัศน์และประสบการณ์ สามารถเลือกใช้นวัตกรรมการบริหารที่เหมาะสม คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม และความคุ้มค่า เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างแท้จริง ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยสร้าง เสริมแนวทางการบริหารที่โปร่งใส ภัทรนิษฐ์คิดบริหารงานก้าวไกล พัฒนาได้สมดังเป็น Professional Manager Freeman เอ่ย